บอกก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทีมทุกคนเนาะที่มีส่วนร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างมาด้วยกันตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่หกนี้นะคะก่อนแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจกับทีมทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาแบบต้องบอกว่าสู้สุดๆแล้วก็ถึงเราจะเจออุปสรรคหรือเจอปัญหาอะไรก็ตามถ้าถามว่าแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้ให้มาทำบริษัทต้องบอกว่าเกิดจากการที่เราเริ่มต้นจากสิ่งที่มันไม่เคยมีมาก่อนเนาะคือการที่มันมันเป็น product ที่ zero ในตลาดหมายถึงว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ไปก่อน แล้วก็เป็นจุดที่เราได้เจอ professor ที่เป็นคนคิดค้น product แล้วก็เรามีโอกาสได้ทำงาน ร่วมกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราใช้เวลาหลายปีในการอยู่กับตรงนั้นแล้วก็ ทำให้เราเห็นว่าโอกาสของการที่จะเติบโตอะค่ะ ในความเป็นเราเองในความที่เราจะได้จะได้ scale potential ของตัวเองหรือว่าได้ทำอะไรในแบบที่ที่เรามองเห็นภาพไกลๆอะค่ะ มันมี way เดียวคือการสร้างบริษัทของตัวเองเนาะแล้วก็ทำบริษัทของตัวเองก็เลยทำให้เรามานั่งวาดภาพใหญ่ทั้งหมดของของการจะออกมาเป็น entrepreneur หรือว่าเจ้าของกิจการแล้วก็ออกเดินทางตามหาคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันกับเรา แล้วทำให้เราสามารถทำบริษัท ตั้งต้นของเราได้แล้วก็เลยมีโอกาสโชคดีที่เราเราได้เพื่อนที่เป็นที่เป็น flashlight หรือเรียกต้องเรียกว่าเป็นไฟฉายให้เราเลยแหละเพราะว่า ทำให้เราก่อตั้งบริษัทนี้ได้จนมาถึงหกปีก็ต้องขอบคุณกิ๊กเนาะที่เป็นที่เป็นที่เป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็น partner แล้วก็ สเกลกันจนไปไปทุกวันนี้ก็เราก็มีกันสามบริษัทอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นคือต้องบอกว่าจากจุดแรงบันดาลใจของการเป็นพนักงานคนหนึ่ง แล้ว วันที่เราทำงานเราไม่ได้คิดว่าเราเราทำงานเราคิดว่าเราเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของการ save life people ก็คือการช่วยชีวิตคนไข้เพราะนั้นคือทุกวันที่เราทำเราเห็นความลำบากของแพทย์เราเห็นเราเห็นความตั้งใจของแพทย์เราเห็น เราเห็นความเสียใจของของคนไข้แล้วก็ของแพทย์เรามีแค่ความรู้สึกว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำอะไรได้มากกว่านั้นนะคะไม่ใช่แค่การมาเข้าเคสอย่างเดียวมันเลยเป็นจุดตั้งต้น ที่ทำให้เราเปิดบริษัทแล้วก็ทำให้เรา ได้มีโอกาสทำโครงการหลาย ๆ โครงการ ซึ่งถ้าวันนั้นเราไม่คิดที่จะออกมายืน ด้วยการเป็น entrepreneur หรือว่าการก่อตั้งบริษัทเราก็คงไม่มีโอกาสที่จะทำสิ่งนั้นสำหรับตุ้มตุ้มมองว่า อาจารย์แพทย์คือหัวใจสำคัญของการพัฒนา endovascular เนาะ เพราะว่า endovascular มันถือเป็นเรื่องใหม่สำหรับสำหรับทุกคนณ moment นั้น แล้วก็การที่เราอยู่ในณ moment นั้นทำให้เรารู้ว่า potential ของแพทย์แต่ละคนแต่ละท่านนะคะเป็นยังไง มันก็เลยทำให้เรามีโอกาสได้รู้ว่าเคมีเราเคมีอาจารย์ ใครบ้างที่ที่มองไปใน direction เดียวกัน ก็เลยทำให้เราสามารถ มี community community หนึ่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นจุดตั้งต้นหรือว่า key success ของบริษัท Endovastec แล้วก็ตัว Product เองที่มีมาถึงวันนี้สำหรับตุ้มตุ้มมองว่าเป็นเรื่องของของอาจารย์ทุกทุกท่านเลยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่อาจารย์สุรินทร์หรือว่าอาจารย์อังสุเอง หรือว่าอาจารย์อาจารย์พีหรือว่าอาจารย์โตโต้เองนะคะที่ที่มีส่วนสำคัญในการผลักดันพวกเรานะคะ เพราะว่า อันที่หนึ่งก็คือตั้งแต่การตั้งแต่การไปเริ่มไปดูงานด้วยกัน การไปดูโรงงานด้วยกัน การไปเรียนรู้ด้วยกัน แล้วก็จนถึงการช่วยเราในการพัฒนาแพทย์รุ่นใหม่ๆ แล้วก็ให้ความรู้กับแพทย์รุ่นใหม่ๆ ซึ่งถ้าไม่มีอาจารย์ที่เป็นที่เป็นกลุ่ม leader หรือว่ากลุ่ม pioneer ที่มาช่วยเราในการผลักดัน know how หรือว่าผลักดัน education ของตัว product เนี่ย ตุ้มก็มองว่าเราก็คงไม่มีโอกาสมาจนถึง หก ปี หรือว่าไม่มีโอกาสมาถึงวันนี้ค่ะ ต้องก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทุกๆคนนะคะ ทั้งที่ตุ้มได้มีโอกาสเอ่ยชื่อ แล้วก็ไม่มีโอกาสได้เอ่ยชื่อที่ให้โอกาสทางตุ้มเอง แล้วก็ทางทีม แล้วก็บริษัท Endovastec นะคะ ได้ได้มีส่วนเข้ามาร่วมพัฒนา center หรือว่ามาพัฒนาทีมของอาจารย์ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกคนค่ะ การการที่เราอยู่กับตรงนี้มาตั้งแต่ Day Zero มันมันคือความภูมิใจอย่างหนึ่งของของคนทำงานเนาะ เพราะฉะนั้นคือ เราแค่ไม่อยากจากมันน่ะ แล้วเราก็ไม่อยากให้มันจากเรา มันเลยเป็นจุดที่เรารู้สึกว่า ทำยังไงเราจะเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งเนี้ย คือเรายังมีโอกาสได้ได้พัฒนาแล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกับกระบวนการหรือว่าวิธีการรักษาคนไข้ แล้วก็ที่สุดแล้วก็คือเราผันตัวเองมาอยู่ในส่วนของการพัฒนา เพราะฉะนั้น อาจารย์ทุกคนก็จะเห็นหลาย ๆ โครงการที่ตุ้มทำไม่ว่าจะเป็นโครงการ donation การบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ หรือว่าการสร้างสิ่งก่อสร้างต่าง ๆ หรือว่ารวมถึงความช่วยเหลือต่าง ๆ ที่ที่ลงไปในในการทำในการทำหรือว่าพัฒนา center ต่าง ๆ อะไรเงี้ย อันนี้คือความตั้งใจตั้งแต่ก่อนเปิดบริษัทที่เราที่เราอยากทำ แล้วก็สิ่งสำคัญอันนึงก็คือเรามองว่าถ้าวันนี้ Ecosystem ของของ Endo มันไม่แข็งแรง ความยั่งยืนมันก็คงไม่เกิดเนี่ยค่ะ เพราะนั้นเราอยากผลักดันศักยภาพของแพทย์ ที่ที่เรามีโอกาสดูแลใกล้ชิดกันขนาดนี้เนี่ยค่ะ ออกไป go inter หรือว่าออกไป global นั่นคือเหตุผลที่ทำให้วันนี้เราเรามีบริษัททั้งในส่วนที่เป็นบริษัทเครื่องมือแพทย์ แล้วก็ใน ส่วนของบริษัทที่เป็นดิจิทัล เพราะเรารู้สึกว่าการที่เราทำงานกับแพทย์ทุกคนแบบ โอ้แทบจะยิ่งสมัยบุกเบิกนี่ยิ่ง ยิ่งต้องบอกว่าใกล้ชิดกันมากๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเวลาได้คุยกันในในทุกมิติของชีวิตเนี้ยค่ะ มันทำให้เราอยากอยากเอา potential ของอาจารย์ทุกคนที่มีอะค่ะมาทำ มาทำบางอย่างที่มันก่อให้เกิดประโยชน์ในในสำหรับคนวงกว้าง หรือว่าในทิศทางที่มันที่มันสเกลใหญ่ขึ้น ไม่ใช่แค่การเป็นบริษัทเล็กๆที่ต้องที่ต้องสู้หรือว่าต้องแข่งกับบริษัทต่างชาติ หรือว่าบริษัทแม่ใหญ่ ๆ ที่ที่มาเปิดในเมืองไทย ต้องบอกว่าวันนี้บริษัท Endovastec เหมือน เอส เอ็ม อี เนาะ การ scale เอส เอ็ม อี เป็นเป็นเรื่องที่ยาก เพราะฉะนั้นการเติบโตของ เอส เอ็ม อี หัวใจสำคัญเลยก็คือ เรื่องความแข็งแรงของทีมเนาะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าตุ้มก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แล้วก็กิจกรรมไม่ว่าจะ education ที่ทางทีมตุ้มลงไปทำส่วนใหญ่ ก็จะเป็นเน้นในเรื่องของการพัฒนา ในเรื่องของ mindset หรือในเรื่องของการ scale ทีม หรือในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของของทีม หรือว่าของของคนทำงาน เพราะฉะนั้นในขณะเดียวกันเราก็มองว่าคนที่ทำหน้าที่ในการ educate หรือว่าให้ความรู้ในเรื่องของ procedure หรือเรื่องของ product เราก็คิดว่าแพทย์ อาจารย์ทุกท่านในปัจจุบันนะคะ มีพื้นฐานที่แข็งแรง มีความรู้ที่strong อยู่แล้ว เพราะนั้นส่วนของฝั่งบริษัทควรเติมเต็มในส่วนที่อาจารย์ขาด นั่นคือเป้าหมายที่ Endovastec มองแล้วก็อยากอยากมาปิด gap ตรงนี้